สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สมจิตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากไปซื้อดอกไม้ซื้อธูปเทียนจากตลาดนัด <laughs> ครับ
อ๋อครับครับผม
กะว่าจะทำพิธี ทำพิธีคืนนี้ด้วยสุริยุปราคา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
คืนนี้
ครับครับผม
นั่นแหละไปซื้อดอกไม้ซื้อของผลไม้มาเตรียมไว้แล้ว
ครับครับอาจารย์จะทำพิ
นั่นแหละจะขอ ครับจะทำพิธีขอโชคขอลาภครับ
อ๋
อืม
จากเบื้องบน
อ
งวดนี้ทำเร็วกว่าปกติใช่ไหมคะ?
นะเคย ครับก็ ไม่จะไปถ้ำอีกครับถ้ำภูหาสวรรค์เพราะเมื่อวานเอารถไปซ่อมหมดแล้วซ่อมเรียบร้อย
ครับ
<laughs> กะว่าจะเดินทาง วันอังคารเนี่ยครับเข้าถ้ำ
อ๋อครับครับผม
พอดีซ่อมรถหมดไป 4,260 เมื่อวาน
อ๋อครับครับผม
เครื่องใหม่เลย
อ๋อครับอาจารย์จะขี่จักรยานยนต์ไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ขี่ไปเลยครับ
ครับ ครับครับต้อง
นั่นนะ ก็กะว่า ไปสักวันหรือ2 วันเนี่ยแล้วแต่ครับถ้าได้ก็กลับไว แต่คงไม่นานนะครับเพราะที่ถ้ำมันสงบ
อ๋อ ครับ
ครับไปก็ไม่ให้ใครรู้หรอกครับก็รู้ เฉพาะ ท่านอาจารย์เจ้าวาดที่นั่นเนี่ยก็ ท่านจะคอยดูคนไม่ให้เข้าไปครับ
ครับ
นะ
แต่
จะคอยดูตลอด
ครับแต่ที่อาจารย์จะขอคืนนี้นี่ขอเลขหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอาจารย์
ขอด้วยครับขอทุกอย่างครับแล้วแต่เจ้าที่เจ้าทางที่เขาออกมาคืนนี้เนี่ยก็จะมาทำพิธีครับทำพิธีหลายที่แหละนะครับเจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวาทั้งหลายนะครับ
ครับ
นะเป็นคืนสุริยุปราคาซึ่งเป็นวันสำคัญของ นักเสี่ยงโชคและ นักเสี่ยงความเหนียวความขลังเนี่ยนะครับ
อ๋อถ้าขอคืนสุริยุปราคามันจะแม่นใช่ไหมครับอาจารย์
นะต้อง ครับครับใช่ครับเวลาสมัยก่อนเวลาเล่าเรียนวิชาแต่ก่อนเขาจะ พอสุริยุปราคาปุ๊บเขาจะไปหาอาจารย์ครับวิ่งไปหาอาจารย์ไปเรียนกับอาจารย์ต่างๆ
ครับ
ครับแล้วก็ได้ของดีของดีมานะสมัยก่อนนะปู่ย่าตายายแต่นี่ก็เคยเหมือนกันเคย ปีที่แล้วก็ทำก็ปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ยที่เอากะลาตาเดียวมะพร้าวตาเดียวลงน้ำมันกวนน้ำมันข้างล่างนั่นแหละครับ
ครับ
ที่สุริยุปราคาก็ได้ น้ำมันมะพร้าวนั่นแหละครับมาทำมวลสารพระผงมาทำน้ำมันนวดมาทำน้ำมัน อะไรเขาเรียกประสานนะประสานกระดูกประสานกระดูกทาผงทาแผลครับ นั่นนะ
ครับ
ก็เลยไปซื้อดอกไม้ซื้อของทุกอย่างนะครับมาวันนี้ก็พร้อมครับพร้อมแล้วพร้อมก็จะทำพิธีข้างล่างนะครับกลางแจ้งด้วยแล้วก็บนหิ้งพระนี่ด้วยบน
ครับ
ที่บูชาหลวงปู่ด้วยครับคืนนี้
โอ้ครับครับผม
ครับ
อืมครับที่แอดมินโทรมาหาอาจารย์วันนี้ก็คืออยากจะขอเลขล่างครับอาจารย์
นั่นแหละ อ๋อได้ครับก็เป็นเลขคำนวณเด้อครับไม่เลขคำนวณ
ครับ ครับ
ครับนั่นแหละ ก็อยู่เดี๋ยวแถมให้เป็นสี่หางไปเลย <laughs> ที่แรกว่าจะเอาสามหางกันไว้หางหนึ่งแต่ก็เน้นๆไว้อยู่
ครับครับผม
ครับเน้นๆไว้
ครับ
ครับผม
ก็คือส่วนใหญ่ที่มันเข้า3ตัวเป็นเลขทำพิธีของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เหมือนงวดที่แล้วก็มันได้ขึ้นวันสุดท้าย
อ๋อครับ
มันแล้วแต่สะดวกครับมันแล้วแต่สะดวกถ้าเราได้ทำพิธีนั่ง ติดต่อกันมันก็ได้ไวครับอันนี้ทำวันขาดวันทำวันขาดวันด้วยมันไม่ค่อยสะดวกตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็ นั่นนะก็คืนนี้ก็จะทำเพราะสะดวกอยู่คืนนี้
ครับครับผม
ครับ สะดวก
ครับ
นั่นแหละ ก็ FC ก็ส่งเงินโอ้ขอบคุณมากๆเลยเขาส่งเงินมาช่วยซ่อมรถครับซ่อมรถซื้อดอกไม้ที่จะไปเข้าถ้ำผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็บอก
ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยมาก็เป็นสะพานบุญนะเป็นหนึ่งกระแสจิตที่ส่งพลังจิตให้ที่จะไปทำอะไรที่เรียกว่า กิจกรรมเนาะกิจกรรมหรือแนวทางนะครับแนวทางให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
ครับครับผม
ประกอบไปกับทุกท่านครับทุกท่านที่ช่วยมา
ครับ มี
ครับ
FC คอมเมนต์ถามว่าแอดมินเข้าจริงๆไหมของอาจารย์สมจิตที่แอดมินเอาหลักฐานให้ดูในไลน์ครับปรากฏว่า FC ก็เสียดายกันมากครับเพราะว่ามันเข้าจริงๆเนาะ
อ๋อ
<chuckles>
ครับใช่ใช่ครับเขาจริง
เออแต่ว่าคือว่าเราไม่ได้ลงช่องเพราะว่ามันไม่ทันกว่าจะโหลดคลิปเสร็จมันก็อาจจะปาไปบ่ายสาม
มันกระชั้นชิดไป
ครับ
ครับมันกระชั้นชิดไปก็รู้อยู่ว่าก็เลยก็มีคน โทรมาแต่ทีนี้หนึ่งถ้าโทรมาแล้วมันไม่ค่อยจะได้ ถ้าโทรมาปุ๊บสายมันจะซ้อนกันบางทีเราไม่ได้รับบ้างบางทีมันคนนี้พูดบ้างคนนู้นพูดบ้างบางคนโทรมาตามหลังมัน ก็เหมือนกับโทรไม่ติดนะครับแต่เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ก็เสียดายเลข3ตัวใช่ไหมครับอาจารย์ <chuckles>
ครับครับก็ถูกหลายคนอยู่ถูกเยอะถูกหลายคนอยู่
ครับครับผม ครับครับ
นั่นแหละก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันก็ต้องถูกอีกแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ต้องถูกอีก
ผม สุดท้ายในอนาคตงวดข้างหน้าอีกก็ต้องถูกอีกใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นแหละ ครับครับถ้าได้อย่างนี้มันก็ต้องถูกนะครับถ้าเห็นเป็นตัวเลขเพราะหนึ่งคือเราจะไม่โกหกนะเห็นตัวไหนก็บอกตัวนั้น แต่จะถามว่าอาจจะซื้อกลับจะซื้อโจ๊ดจะซื้อล่างซื้อบนอันนี้ไม่รู้ครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเห็นมายังไงก็ต้องให้ไปอย่างนั้นอันนี้เราไปพิจารณาเอาเองครับพิจารณาเอาเอง
ครับ ครับ
ครับก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน
ครับผม
เพียงแต่เห็นมาอย่างนั้นได้มาอย่างนั้นครับนั่นเป็นอย่างนั้นเองครับ
ครับ
นั่นนะ
ครับเลขล่างอาจารย์มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ งวดนี้เด่น745ครับเด่นตัวเด่นเนาะ ครับตัวเด่น745 ครับมี7มี4มี5ก็5เป็นตัวเด่นครับตัวเด่น
เด่น ครับ
ก็ตัวประกบคู่แล้วก็มันจะได้35ครับแล้วก็74ครับ
ครับ
แล้วก็95ครับแค่นี้แหละแต่ก็แถม85ไปตัวหนึ่ง
ครับครับผม
นั่นแหละกันไว้ครับนี่แหละก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ
เลขก็มีแค่นี้ครับเลขล่างเนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะเขียนเลข
จะไปซื้อลอตเตอรี่
ครับเดี๋ยวผมเขียนเลขล่างกับเลขบนรวมกันไว้เลยนะครับอาจารย์
อ๋อได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
นั่นแหละไม่เป็นไร
ครับครับผม
ครับ
แต่ว่าเด่นอยู่3คู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเด่นอยู่3คู่ครับจะมี35แล้วก็74แล้วก็95ครับตัวกันไว้ก็คือ85ตัวสำรองตัวที่เขาอยู่นอกวง
ค่ะ
นอกอัตราครับ นั่นแหละก็เด่นก็คือ745นะครับ
อืม
745 ครับงวดนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เด่นทุก เก่างวดที่แล้ว นั่นแหละ
อ๋อเด่นตัวเก่า
เด่น7เด่น 4เด่น5
ครับครับผม
ครับ
ครับแล้วขออนุญาตถามหน่อยครับอาจารย์
ครับ
ครับในสูตรคำนวณเนี่ยก็คือ ล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับแต่มันก็มีส่วนมาแต่ว่าเราก็ถือว่าถ้ามาบนก็ถือว่าผิดไป
ครับ
ครับ มันก็มีบางทีมันก็มาทั้งล่างทั้งบนนั่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
มันก็เคยมี ครับแต่ทีนี้เราจะทำคือสูตรล่างก็คือสูตรล่างไปเลย
ครับ
ครับสูตรบนก็คือสูตรบนไปเลยครับก็เหมือนบนงวดนี้มันก็เด่น3704นั่นนะ
ครับ
งวดนี้มันเด่น3704งวดที่แล้วมันก็เข้า งวดนี้ทำไงมันก็ต้องเข้า
ครับ
อีกผมว่าต้องเข้าอีก นะก็เหมือนเลขล่างมันก็ได้745ตัวเด่นครับ
ครับแล้วอันตัวเน้นสามตัวมีตัวไหนครับอาจารย์
สามตัวมันจะผมจะเน้นอยู่ข้างล่างนะมันจะมีอยู่ที่408กับไอ้537นะครับ
อ๋อครับครับผม
ครับนั่นนะแต่ไอ้246เนี่ยมันก็คืออยู่แต่ว่า ถ้า42ถ้า642นี่มันเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน ครับแล้วก็597นี่มันเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน
ครับ
<laughs> ถ้าภาษาเซียนเขาบอกว่ามันเป็นเลขดับ
อ๋อ
แต่ของผมไม่ดับนะของผมไม่ดับแต่ว่ามันได้มาอย่างนั้นก็ให้ไปอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
ให้ไปอย่างนั้นแต่ไม่ดับหรอกผมแต่ใน เซียนอื่นๆเขาในสูตรมันจะ97กับ42เนี่ยมันคือเลขไม่น่าลงทุน
ครับ
ครับไม่น่าลงทุนอันนี้หมายถึงพูดให้ฟังเลยแต่อย่าไปเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ต้องซื้อแต่ต้องซื้อครับเพราะสูตรมันมาอย่างนี้เอง
ครับ ครับครับผม
ครับสูตรมันมา
แต่ว่า
ก็คือ
นั่นนะ
97ดังมากเลยนะคะช่วงตอนนี้
เออ
ฮะ
<chuckles> 97 ดังมากเลยค่ะตอนนี้
อะไรนะ
<chuckles>
โอ้โหก็97ดัง97ดังผมว่า มาตราพูดเหมือนที่ มันจะมีสูตรดับของผมแต่ว่าผมไม่กล้าการันตีบอกหรอกเดี๋ยวก็จะว่าเวลามาอะไรเดี๋ยวเขาจะมาด่า
ครับผม
แต่สูตรของผมนี่รับรองว่าปีทั้งปีไม่มีมามันจะดับอยู่ประมาณ15 คู่ด้วยกันครับ
ครับ
แต่ละงวดนะครับแต่ละงวดแต่ว่าผมไม่เคยลงเพราะหนึ่งคือมันของอย่างนี้มันไม่แน่นอนครับกลัวมันมา
ครับ
ครับแต่ว่ามันมาคู่ทงคู่ทางได้ครับ
ก็คือว่า ครับผมก็คือกองสลากเขาไม่ได้ดับกับเราอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นนะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ครับนั่นแหละผมมีสูตรดับเยอะดับเยอะครับแต่ส่วนมากผมจะดับอยู่แค่15ตัวเพราะมันเป็นสูตรดับมาตรฐาน10 ปีแล้วยังไม่หลุดนะ
โอ
ไม่มาแน่นอน
้ ครับผม
ครับไม่มาแต่ว่าผมไม่ลงกลัวมันมาแล้วเขาจะด่า
ครับครับผม
นั่นแหละก็จะด่า
เรา เราเน้นตัวที่มันออกดีกว่าเนาะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่มันตามสูตรมันได้มายังไงแล้วก็ลงไปอย่างนั้นนะครับตามสูตรหลักของเขา
ครับ ครับ
ครับนั่นนะบางทีมันก็โอ้มันดับไม่อยู่ไฟน้ำไม่ถึง <laughs> มันก็ปะทุเป็นได้
<chuckles> ครับครับผม
ครับ
ครับยังไงก็ถือโอกาสดีวันนี้แจ้งข่าว FC ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับ
แจ้ง
นั่นนะคืนนี้แหละผมจะทำพิธี
ว่าอาจารย์จะทำพิธีเนาะ
ครับคืนนี้ครับก็ ทานข้าวเสร็จก็ทำพิธี นู่นนะจนถึงสุริยุปราคาอีกทีหนึ่งครับตอนเริ่มเข้าเริ่มนั่นนะครับ
โอ
ช่วง้นั้นก็จะปิดโทรศัพท์ไว้หมดเลยครับห้ามรบกวน
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ
นั่นนะ
แล้วที่ว่าอาจารย์จะไปทำอยู่ถ้ำนี้ไปวันไหนครับอาจารย์
ว่าจะไปวันอังคารนะครับ
โอ้วันอังคาร
ครับวันอังคารแต่คนจะมารับหลายคนแต่ว่าผมไม่ต้องมารับหรอกผมจะไปเอง
ค่ะ
โอ
มันส้บายใจมันสบายดีครับมันอิสระมันไม่กังวลเป็นห่วงนะ
ครับ
ส่วนมากผมจะไปคนเดียวไปไหนก็แล้วแต่จะไปคนเดียวถ้าไปหลายคนแล้วมันจะกังวลครับกังวล
ครับ อ๋อครับครับผม
ทำให้สมาธิเราตกครับ อันนั้นต้องไปคนเดียวอยู่ในถ้ำตลอดเวลาบางวันนึงจะไม่ได้คุยกับใครเลย
ครับ
นอกจากออกมาพูดคุยกับอาจารย์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับ
ครับ
นั่นเอง
อืมครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมิน
ครับก็
จะโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับ
ครับผมก็คือวันนี้เอาเป็นสูตรคำนวณไปก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับสูตรคำนวณไปก่อนครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับ
ครับ ครับครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ใครชอบก็เอาไม่ชอบก็เอาวนเวียนอยู่ในนั้น
ครับครับผม
ครับไปจับหลักให้แล้วครับนั่นนะวนเวียนเอา
ครับ อัน เลขเด่นสี่ตัวมันกอดคอกันมาได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ มันมาได้ครับ
อ๋อครับ
มันสามารถมาได้ครับนั่นแหละ
ครับ ยกตัวอย่าง704อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ครับได้ เพราะเป็นหลักร้อยของมันอยู่แล้วครับ
ครับ
มันเคยมาก็เหมือนที่งวดอะไรงวดที่8852นั่นนะ
ครับ
มันก็เด่น8เด่น5เด่น2เด่น1นะมันก็มา852งวดนั้นนะ
ครับ
ครับมันเคยมาครับเคยมาเหมือนกัน ละไม่ได้เหมือนกันนะมันมาเหมือนกันครับ
ครับครับผม
เลข ไอ้4ตัวนี่ครับ เคยมาเหมือนกันครับมันเป็นตัวผ่านครับถ้าใครได้เลขเด่นๆก็มาจับคู่กับตัว3ตัว7ตัว0ตัว4นะครับแต่ธรรมดาผมทำงวดนี้นะมัน แต่ใจนะใจผมไม่ค่อยชอบศูนย์แต่ว่าสูตรแต่ละสูตรนะมันทำไปแล้วมันตกแต่ศูนย์แต่ศูนย์อยู่ แต่ว่าใจไม่ชอบอันนี้ผมก็ไปดึงเอา7กับ4มาเป็นตัวเด่นเลย
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
แต่ธรรมดามันตกศูนย์นะงวดนี้ตกศูนย์โอ้สูตรไหนสูตรไหนตกศูนย์หมดเลย
อืม โอ
ว่าเอ๊ะ
้ครับผม
นั่นน่ะ
เออ
ตกศูนย์ตัวเดียวด้วยงวดนี้
ครับครับผม
ตกศูนย์แต่ไม่ชอบครับไม่ชอบ
ครับครับ
นั่นแหละก็เลยไปดึงเอา7ซะ7กับ4เพราะหนึ่งคือ7กับ4ยังไม่เคยออก
ครับ
ผมว่ามันก็น่าจะมานะถ้าไม่มาก็คือศูนย์นะมาแน่นอน
<chuckles> ครับก็ไม่แน่ตัวที่อาจารย์ไม่ชอบอาจจะมาก็ได้เนาะอาจารย์
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ครับไม่เคยนะครับงวดนี้มันตกศูนย์ตัวเดียว งวดที่แล้วยังตก6กับ2มันมา6นะสูตรตัดอีกสูตรหนึ่งมันได้6กับ2งวดที่แล้วมันมา6แต่งวดนี้ตกศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
ตกศูนย์ตัวเดียวว่าเอ๊ะทำไมเลขศูนย์เนาะก็เลยใจก็มันก็โอ้โหไม่ค่อยชอบซะด้วยทีละไปชอบโน่นไป ชอบ7กับ4ชอบ7กับ4งวดเนี้ย
ครับ
ครับมันน่าจะมานั่นแหละมา ครับ ห้ามมาอยู่แล้วมั้ง
ครับครับผม
ครับ
เนาะยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขทำพิธีกันอีกทีใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ ใช่ครับใช่ทำพิธีมันก็มีส่วนเราก็มาจับถ้ามันยังไงก็จะบอกอีกทีนึง
ค่ะ
ถ้ามัน
ครับผม
สว่างถ้ามันชัดเจนก็จะบอกไม่ชัดเจนก็บอกไปตามตรงเลยครับไม่โกหกครับ
ครับครับผม
บอกตามตรง
ครับ
ถ้าได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
จะไม่โกหกเดี๋ยวเสียตังค์อีก
<chuckles> ครับครับผม
ครับ
ครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากมากๆนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะได้มาแล้วนะคะ สูตรคำนวณอาจารย์นะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ฝากตามเลขทำพิธีอาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามให้นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ